ว้าวเป็นไงที่รักท่าเนี้ยชอบไหม <laughs> นี่ฉันไปหัดเต้นมาเพื่อคุณเลยนะ
ไม่อะ ผมไม่ชอบคุณแล้วผมชอบคนนั้น
หมายความว่ายังไงชอบคนไหน
เอาเป็นว่าเราเลิกกันเถอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมอยู่ดีๆคุณถึงเปลี่ยนลุคแบบนั้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ midori เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่นายบอกเลิกฉันเหรอเฮ้ยฉันดีกับนายทุกอย่างเลยนะ
เฮ้ยเอางี้ละกันเดี๋ยววันนี้ฉันไปส่งเธอที่บ้านแล้วต่อจากนี้เราก็เลิกขาดกันห้ามติดต่อกันอีกนะเข้าใจป่ะ
นี่นายจะบอกเลิกฉันจริงๆเหรอ ทั้งที่ฉันดีกับนายทุกอย่างเนี่ยนะ นั่นน่ะสิมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เฮ้ยน่ารำคาญชะมัดเลย เฮ้ยลงไปเข็นรถทีดิ
นี่นายจะให้ฉันลงไปเข็นรถเหรอ เฮ้ยอ่ะฉันจะทำให้นายเป็นครั้งสุดท้ายเอารีบเลื่อนรถไปสิอะไรกันคะเนี่ยไปเข็นรถให้เขาทำไม
เธอนี่หลอกง่ายเหมือนเดิมเลยนะ
อะไรกันนี่นายหลอกให้ฉันเข็นรถเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ midori ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้ มันจะหลอกฉันนะดิ ฉันอุตส่าห์เป็นคนดีกับเขาทุกอย่างแต่ดูสิ่งที่เขาตอบแทนฉันดิ
ก็เธอไม่ฉลาดนะเสียใจด้วยนะแต่ตอนนี้ฉันมีแฟนใหม่แล้วต่อแต่นี้ก็ เลิกมายุ่งกับฉันได้แล้วเข้าใจไหม
ทำไมอะ ทั้งที่ฉันเป็นคนดีทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆก่อนนี่มันเรื่องอะไรกัน ฉันตัดสินใจละ อะไรตัดสินใจอะไร ต่อแต่นี้ไปฉันจะไม่เป็นคนดีแล้ว ฮะ midori นี่เธอจะทำอะไรนะ ต่อแต่นี้ไป ฉันจะเป็นผู้หญิง ที่ไม่ใช่คนที่เธอคิดอีกต่อไป เดี๋ยวก่อนนะ แค่ผู้ชายคนเดียวมันทำให้เธอเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ฉันจะไม่ร้องไห้อีกแล้ว ต่อแต่นี้ไปฉันต้องแข็งแกร่ง ว้ายตายแล้วโอ๊ยคน เฮ้ยข้ามถนนนะหัดดูตาม้าตาเรือบ้างดิอะไรกันครับเนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวก่อนมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันเราไปกินไอศครีมกันไหม ไม่เวลานี้มันไม่ใช่เวลากินไอติม แล้วมันเวลาทำอะไรอะ เวลานี้ เราจะต้องร่ำรวยเงินทอง ฮะ หมายความว่ายังไงอะนี่ฉันกำลังถ่ายทำวิดีโออยู่นะเธอพูดอะไรของเธอน่ะ เดี๋ยวก่อนนะเลิกถ่ายก่อน เอาสิรีบสวมถุงกระดาษเลย หมายความว่ายังไงอะทำไมพวกเราต้องแต่งตัวอะไรแบบนี้ด้วยอะ ฉันก็ไม่เข้าใจหรอกนะแต่ใส่ไปก่อนเถอะ
พร้อมนะ
พร้อมอะไรอ่ะ
เข้ามาเร็วเร็วเข้าเราไม่มีเวลาทั้งวันนะ
เดี๋ยวกันนะนี่เธอกำลังให้พวกเรามาปล้นเหรอ
ใช่ การที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่ง ก็ต้องกล้าทำอะไรแบบนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่แล้วนะคะพี่หนูว่าพี่เข้าใจอะไรผิดแล้วนะคะมันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะการทำแบบนี้มันไม่ดีเลย
แต่ว่าพี่อ่ะไม่อยากเป็นคนดีแล้ว
ไม่ดีนะคะพี่แบบนี้มันไม่ถูกต้องอ่ะ
เร็วเข้ารีบออกมาแล้ว เราจะได้เอาเงินพวกนี้ ไปศัลยกรรมที่เกาหลี แล้วพี่จะได้สวยยิ่งขึ้น ต่อแต่นี้ไปแต่นั่นจะต้องเสียใจที่ทิ้งพี่ไปรีบเอารถมาเร็ว
อะไรกันคะเนี่ยพี่คะหนูว่ามันผิดเพี้ยนไปหมดแล้วอ่ะเราไม่ควรจะทำอะไรแบบนี้เลยนะคะ
ใช่พี่ว่าทุกอย่างมันถูกต้องแล้วยกเว้นก็แต่
แต่อะไรคะ
แต่นี่มาอยู่นี่ได้ไงจอดรถ
เดี๋ยวก่อนครับนี่มันอะไรกันเนี่ยคุณอย่านะครับ
หมอนี่ตั้งใจจะขโมยเงินของเรา
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเฮ้ยนี่ฉันทำอะไรลงไปอะ
พี่ว่าเราต้องเอาเขาไปซ่อนก่อนอะ
หมายความว่ายังไงคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันเอาเขาขึ้นรถนี้ละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่พี่เอาเขาขึ้นรถ
โอเคค่ะอุ๊ยตายแล้วค่ะพี่ใครอะ
พี่ไม่รู้อะแต่ว่าพี่ว่าอยู่ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยแล้วรีบเผ่นเร็ว
พี่คะรอหนูด้วยสิคะพี่
เร็วเข้ารีบวิ่งมารีบหนีเขาก่อน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย โอเคโอเคพี่คะพี่ปลอดภัยดีหรือเปล่าเนี่ย
ดูก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำไมพี่ต้องนอนด้วยอ่ะพี่ต้องขึ้นไปนั่งนี่ ขอโทษทีครับพี่ผมจำบทไม่ได้ และแล้ว ผมก็ต้องมานอนอยู่ในถังขยะ นี่คือเงินที่เราได้มามันเป็นเงินที่ไม่สุจริตเลย
จริงๆตอนนี้พี่ก็รู้สึกผิดแล้วอะพี่ไม่น่าทำอะไรแบบนั้นเลยพี่มันโง่ชะมัด
ใช่เธอมันโง่แล้วตอนนี้พวกเราได้ล้อมเธอไว้หมดแล้ว ไม่ต้องหนีไปไหนนะ
ค่ะฉันจะไม่มีวันหนีไปไหนฉันยอมแล้ว คนชั่วอย่างฉันควรได้รับบทลงโทษเพราะเราควรเข้าคุกแล้วก็ไปสำนึกผิด
เพราะฉะนั้นยกมือขึ้นค่ะ
ขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจ
เอ้ยคนชั่วแบบพวกคุณต้องเข้าคุกเท่านั้น
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพวกเราไปเข้าคุกเลยนะคะ
เอ้ยเอ้ยคุณขึ้นรถตำรวจดิไม่ใช่ขึ้นรถส่วนตัวคุณเฮ้ยคุณ
ในที่สุดพวกเราก็ได้รับผลกรรม เรื่องนี้นะสอนให้รู้ว่าการเป็นคนดีน่ะดีกว่าเป็นคนเลวนะ ใช่แล้วเพราะว่าในคุกอะมันไม่ได้ดีเลย อะไรเนี่ย
อุ๊ยตายแล้วฉันโดนจับ อยู่ด้วยกันประมาณ100 คนในนี่แหละแล้วห้องน้ำก็มีแค่อันเดียวนะเพราะฉะนั้นช่วยแบ่งๆกันใช้นะครับ
อ๋อจริงด้วยเรามีนักโทษชายที่เพิ่ง ถูกจับมา เฮ้ยนายดูแลสาวๆด้วยนะ
อันนี้มันอะไรอะฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
เดี๋ยวพี่ว่านี่มันจะผิดเพี้ยนไปใหญ่แล้วนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย ทำไมนักโทษหญิงกับนักโทษชายถึงมารวมกันแบบนี้
นั่นน่ะสิคะหนูก็คิดว่ามันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นพี่ออกมากับหนูนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะพาพี่ไปไหน
หนูจะพาพี่ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะมากับหนูรับรองมีแต่ความบันเทิง
เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ยเอาสเก็ตบอร์ดมาลากเตียงได้เหรอ <laughs> ตลกชะมัดเลยอะสเก็ตบอร์ดมาลากเตียงพยาบาลได้ไง
พี่คะแย่แล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้นหรอ
นี่พี่คะเป็นหมอไม่ควรมาหลับแบบนี้นะคะดูตรงนั้น มีชายสองคนกำลังพยายามขโมยเงินที่โรงพยาบาลของเรานะคะพี่
เฮ้ย นี่พี่หลับฝันไปเหรอเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ วางกระเป๋าเงินนั้นลงซะ แล้วก็ยกมือขึ้น ฉันบอกให้ยกมือไงเฮ้ยอะไรของเธอเนี่ย และนี่ก็เป็นเรื่องราวในความฝันของพี่เองทุกคนโอ้โหฝันได้โอลหม่านมากๆเลย
พี่คะวันหลังอย่าฝันแบบนี้อีกนะอุ๊ยตายแล้วรถมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยกล้าดียังไงถึงมาชนพี่
พี่คะใจเย็นก่อนโอ้โหพี่คะไฟขึ้นหัวแล้ว
อยู่เดี๋ยวนี้นะจะรีบไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้กล้าดียังไง
ถึงขับรถมาชนพี่ พี่คะหยุดก่อนพี่คะหนูบอกให้หยุด
ไม่หยุด